สวัสดีครับ เจิ้งส่วงก็ชีวิตตกต่ำถึงขั้นต้องดื่มน้ำประปา ขนาดกระดาษชำระก็ยังต้องประหยัดนะครับ นักแสดงสาวชาวจีนแผ่นดินใหญ่เจิ้งส่วงที่ตกจากวงการบันเทิงไปโดยปริยาย หลังตกเป็นข่าวฉาวเรื่องการทอดทิ้งลูกที่เกิดจากการอุ้มบุญสองคน เปิดใจว่าตอนนี้ตนเองต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากอยู่ในสหรัฐอเมริกา ดาราสาววัย ยี่สิบเก้า ปีเจิ้งส่วงก็เคยเป็นดาราหญิงระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงจีน แต่หลังตกเป็นข่าวฉาวถูกทางการจีนแบนห้ามปรากฏตัวในสื่อ เธอก็หายหน้าหายตาไปเลย ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวเปิดเผยว่าตอนนี้เธอต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากไม่น้อยเลยทีเดียว หลังชีวิตพังเสียทั้งชื่อเสียง โดนทางการจีนแบน งานพรีเซนเตอร์เลิกสัญญาเกลี้ยง และยังจะมาเสียสิทธิ์ในตัวลูกของตัวเองไปอีก ดาราสาวผู้อื้อฉาวเจิ้งส่วงก็ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดกับชีวิตส่วนตัวของตัวเองในขณะนี้โดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือในหมู่ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ว่าแม้จะต้องออกจากวงการบันเทิง แต่เจิ้งส่วงก็น่าจะไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย เธอน่าจะมีเงินเก็บอยู่พอตัว โดยมีข่าวลือว่าเจิ้งส่วงเคยใช้วิธีแบบการเซ็นสัญญาหยินหยางอย่างที่ฟ่านปิงปิงทำ จนน่าจะโกยเงินได้จากซีรีส์ Chinese Ghost Story ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหยวน หรือประมาณ แปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท แต่ความจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งเจิ้งส่วงก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอเมริกาที่ค่อนข้างยากลำบาก เพราะเธอไม่สามารถรับงานได้อีกต่อไป และในบัญชีเงินฝากก็ยังถูกอายัดจากโดนสื่อสอบสวนเรื่องการหนีภาษีอีกด้วยนะครับ เจิ้งส่วงก็บอกว่าตอนนี้เธอมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากมาก เพราะบัญชีธนาคารโดนบล็อกและยังไม่มีรายได้จากทางใดเลย ต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อนสนิทเท่านั้นที่ทำให้พอจะประทังชีวิตต่อไปได้นะครับ ถ้าบอกแล้วจะทำให้พวกคุณรู้สึกดีขึ้นมาได้บ้าง ฉันก็ขอบอกว่าตอนนี้ต้องกินน้ำประปาทุกวัน มีเสื้อผ้าอยู่แค่เสื้อยืดห้าตัว กับกางเกงยีนสองตัว และไม่เคยได้สิ่งของกินอะไรเลย ฉันต้องประหยัดถึงที่สุด แม้แต่พวกกระดาษชำระก็ยังต้องใช้แต่ที่จำเป็นเท่านั้น นี่ก็คือคำบอกกล่าวของเจิ้งส่วงนะครับ เจิ้งส่วงก็บอกอีกว่าเวลาเธอคิดถึงอาหารจีนก็จะซื้อหัวหอมกระเทียมต้นหอมจีนมาทำไข่เจียวแบบจีนกินเอง และพยายามเก็บเงินสำหรับซื้อเป็นค่าอาหารและของเล่นของลูกๆ อย่างไรก็ตามล่าสุดเจิ้งส่วงก็ได้ลบข้อความเหล่านี้ทิ้งทั้งหมดแล้ว หลังเกิดเหตุข่าวน้ำท่วมใหญ่ในจีน ทิ้งเอาไว้แต่ข้อความที่เธอให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมเท่านั้น เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาศาลสหรัฐก็ได้ตัดสินให้จางเหิงอดีตสามีของเจิ้งส่วงได้สิทธิ์เป็นในการเลี้ยงดูลูกของทั้งคู่ที่เกิดจากการอุ้มบุญ ส่วนเจิ้งส่วงศาลได้สั่งให้เธอเข้าไปบำบัดอาการเกี่ยวกับสุขภาพจิต และอนุญาตให้มาเยี่ยมลูกได้สามครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น ชีวิตของเจิ้งส่วงก็กลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา หลังเธอถูกแฉว่าได้ว่าจ้างให้หญิงคนหนึ่งอุ้มบุญลูกของตัวเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขัดต่อกฎหมายจีน ไม่เท่านั้นเธอยังโทษทิ้งลูกหลังความสัมพันธ์ของเธอกับพ่อของลูกอย่างจางเหิงขาดกันไป โดยเจิ้งส่วงก็ยอมรับว่าเธอทำผิดจริง เรื่องการว่าจ้างอุ้มบุญ แต่ยังยืนยันกรานปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการเสียภาษีนะครับ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ